เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอท ตูน สามสิบสาม ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก็ได้มีการจับผลประกบคู่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเจอใครกันบ้างนะครับและก็มานานาทัศนะของทางด้านจ่าแตงท็อปโฟร์คนนี้นะครับว่าใครจะเข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมว่าใครจะสามารถผ่านเข้ารอบนี้ไปได้แต่ก็ต้องบอกอย่างตรงไปตรงมานะครับว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะไม่มีดราม่าอะไรแต่อย่างใดนั่นเองนะครับส่วนมากก็เป็นการเจอกันของทีมที่ แกร่งกว่าเจอทีมที่รองบ่อนกว่าไม่ได้มีการเจอแบบทีมยักษ์ชนยักษ์แต่อย่างใดนั่นเองนะครับไปกันที่คู่แรกนะครับผมปอโต้จากโปรตุเกสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของอาร์เซนอลนะครับก็ต้องถือว่าเป็นงานง่ายของมิเกลอาร์เตต้าเลยนะครับเพราะว่าณชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลนั้นดูดีกว่าปอโต้และก็โอกาสที่ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยจะผ่านเข้ารอบไปได้นี่ก็ดูดูแล้วนี่จะสดใสเหลือเกินนะครับคู่ที่สองนะครับผมอันนี้เป็นศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับนาโปลีนะครับผมแชมป์จากศึกกันโชซีเรียนะครับจะพบกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาพาแชมป์จากลาลิกาสเปนนั่นเองนะครับนาโปลีก็เข้ารอบมาเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับ ส่วนบาร์ซ่าเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้บาร์เซโลนาดูค่อนข้างจะดีกว่านั่นเองนะครับเนื่องจากว่านาโปลีก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมกุนซือถึงสองคนด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็ใช้ทางด้านของวอเตอร์มาซารีแกก็ผลงานก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอกาสที่ เอฟ ซี บาร์เซโลนาจะผ่านเข้ารอบต่อไปก็ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวคู่ที่สามนะครับผมก็เป็นคู่ระหว่างเปเชนะครับผมพบกับเรอัลโซเซียดาดเปเชช่วงแรกนี่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มการเล่นไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้พวกเขากลับมาทำผลงานได้ดีแล้วนะครับเรอัลโซเซียดาดนี่ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์มากๆนะครับกับการเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับผมด้วยเกมรับที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมแต่คราวนี้พอเข้ามาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็ต้องบอกว่าเปเชนี่ดูจะมีประสบการณ์แล้วก็มีความกระหายที่มากกว่าดังนั้นก็เป็นไปได้ที่เปเชจะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปได้นะครับคู่ที่สี่อันนี้เป็นคู่ที่ค่อนข้างจะน่าดูเลยทีเดียวนะครับผมอินเตอร์มิลานพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ อินเตอร์มิลานนี่ก็มาในสถานะของรองแชมป์เก่านั่นเองนะครับผมจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดที่เป็นบอลเขี้ยวนะครับของเดียโก้ซิเอโมเน่คู่นี้ก็บอกเลยว่าน่าดูชมจริงๆคู่นี้อาจจะเดาใจลำบากมากๆว่าใครจะเข้ารอบต่อไปแต่ถ้าใครจะชอบเรื่องของเกมรุกก็ต้องให้อินเตอร์มิลานแน่นอนก็อาจจะต้องมีคนเชียร์อินเตอร์มิลานมากกว่าแอตเลติโกมาดริดอย่างแน่ๆเลยนะครับผมคู่ที่ห้านะครับผม พี เอส วี ไอโฮเฟนพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ พี เอส วี ไอโฮเฟนนี่ก็ทำผลงานในลีกได้ดีนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ตอนนี้พวกเขาเนี่ยแม้ว่าจะเข้ารอบมาเป็นอันดับที่หนึ่งของ Group of Death ก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมในลีกของพวกเขา ฟอร์มการเล่นไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าหากว่ายังไม่ดีขึ้นก็มีโอกาสที่จะถูกทางด้านของ พี เอส วี ไอโฮเฟนนี่ยิงยิงแล้วก็ยิงประตูชัยแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปก็เป็นได้นะครับผมคู่ที่หกนะครับลาซิโอพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับเนื่องจากว่าลาซิโอตอนนี้ต้องโอ้โหเป็นฟอร์เป็นทีมที่ไม่มีมาตรฐานแต่อย่างใดนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้แข็งแกร่งทุกแดนนะครับผมโอกาสเข้ารอบต่อไปของบาเยิร์นสดใสมากๆเลยนะครับคู่ที่เจ็ดนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นแชมป์เก่านะครับต้องบอกว่าคู่นี้แหมไม่มีใครมองว่าโคเปนเฮเกนจะเข้ารอบอยู่แล้วนะครับแค่เข้ารอบมาสู่สิบหกทีมสุดท้ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเนี่ยทุกคนก็สร้างเซอร์ไพรส์มาอยู่แล้วนะครับแต่การเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันจะมีมุมไหนที่ทางด้านโคเปนเฮเกนจะสู้แมนซิตี้ได้เลยนะครับและก็คู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับอาร์เบไลซิกพบกับเรอัลมาดริดนะครับไลซิกฤดูกาลนี้ก็ยังฟอร์มการเล่นนี่ไม่ได้คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับส่วนเรอัลมาดริดก็ต้องบอกว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะครับผมและพวกเขาก็คือเจ้ายุโรปอย่างแท้จริงคาร์โล อันเชลอตตินี่เขามีเขาเรียกว่ามีลูกล่อลูกชนนะครับมีแท็กติกในการรองรับในการทำเจอกับทีมต่างๆดังนั้นโอกาสที่มาดริดจะเข้ารอบต่อไปก็เป็นก็มีสูงกว่าทางด้านของอาร์เบไลซิกครับและนี่คือรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับผมศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะเข้าโม่แข่งกันนะครับในวันที่เลกแรกนะครับก็จะแข่งกันในวันที่สิบสาม สิบสี่และยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์นะครับส่วนเลขสองจะเตะกันในวันที่ห้า หกและสิบสอง สิบสามมีนาคมปีหน้าครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจครับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูน สามสาม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ